ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของแม่จิตนะคะ แม่จิต โชคดีมาสองงวดแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้ เพิ่นฝันแล้วนะคะ ฝันแล้วเพิ่นจะลงทุนตัวนี้นะคะ จะลงทุนตัวนี้นะคะ สำหรับเลขธูปของแม่จิตนะคะ งวดที่ผ่านมานี่เป็น หนึ่งศูนย์สี่นะคะ งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะคะ เลขธูปจะเป็นตัวได้ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ลืม
อ๋อฮ้อนติแม่นี่วีแบบแบบนี้นี่
อืมฮ้อนฮ้อน
งวดวังหันบ่ได้มาสัมภาษณ์ได้ยินตาหนูไปสัมภาษณ์พ่อเวอยู่หน้าพ่อเวว่า อันแม่กิดถือสี่สองอยู่ดีว่าซั่นก็ว่าสิมามื้อใดก็บ่ได้มา แล้วงวดที่ล่าสุดนี่ที่ออกศูนย์สี่กับ สามหนึ่งนี่ได้บ่
สามบ่ได้จักอันได้ตั้งแต่อันละสามตัวละ
ได้หยังได้ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่สามตัวสี่สี่เจ็ด
อืมสามตัวท้ายแม่นบ่แม่
ไม่สามตัวสามตัวท้าย
อืมดีใจนำเด้อค่ะ
สี่สี่เจ็ด
เราบ่ฝันติงวดว่าหั่น
ฝันอยู่ งวดอันก้อนนั่นบ่
งวดนี่ไหมงวดที่ออกศูนย์สี่นี่ไหม
เปิดกล้อง
เปิดกล้องแล้ว
เจ๊
จ้า
การบ่นั่นดอกฝันกับบ่เสียเจ้าของปานใดก็เลยบ่เอา
คือได้ยินว่าจุดธูปอยู่
จุดธูปอันมันออกมาอัน สามตัวมันออก หนึ่งศูนย์สี่
บ่ได้ซื้อสิบัดนี้แม่
ใจก็ไปกดบัตรผู้เฒ่า รหัสเจ้าของก็
จ้า
สี่แปดศูนย์
อื
ผัดไปกดแปด
ม
สี่ศูนย์
อ
กืดบัตรใดก็กดแปดสี่ศูนย์เอา
ม
รหัสมันคือว่า สี่แปดศูนย์
จ้า
เจ้าของก็ไปกด แปดสี่ศูนย์ มันเป็นเลขมันสีออกศูนย์สี่สี่ศูนย์ตีพะนะ
อืม บ่ได้ซื้อเลยติบัดที่นี่
บาทตั้งใจคิดนี่ว่าสิซื้อดิ
จ้า
สิซื้อไว้จักสิบจักเศร้าพี่น้อง ไปเลี้ยงเอาง้อไปล่ามแล้วมันห้อนแดดแล้วก็เพิ่นน้ำง้อลืมเลย
ลืมเลย อืมเสียดายเนาะแม่เนาะ
แม่เลย
เลยบ่ได้จ้อย
เลยบ่ได้
ก็ยังดีอยู่ว่าได้ลอตเตอรี่อันสามตัวท้ายอยู่แม่นบ่แม่
อืมซื้อมาไว้อัน สี่สี่เจ็ด
อืมแต่ว่าเลขธูปเป็นหนึ่งศูนย์สี่
จ้า
บัดนี้งวดนี้คือได้ยินว่าจุดธูปแล้ว
จุดธูปอันมืออัน มือต่อเลขออกนี่
ต่องวด
อืม
อยากลองเบิ่ง
ว่าอยากลองเบิ่งว่ามันสิได้อีกคือเก่าบ่ว่าซั่น
เพื่อได้ซื้อลอตเตอรี่ อืมได้ตัวใดแม่บัดนี้
ก็เลยเห็นเป็นนั่นห้าห้าสอง
ธูปน่ะ
อืม
อืมห้าห้าสองแต่ว่าเสี่ยงไปบ่ทันเสี่ยงมันบ่
บ่เสี่ยงอันหยังก็บ่ทันละซื้อดอกลอตเตอรี่ก็ทันละซื้อ
ลอตเตอรี่ท่านได้มาขายคันแม่อยากซื้อแม่ต้องเข้าไปในในเมืองหรือในอำเภอ ตอนนี้
แม่ไปแล้วแต่ว่ามื้อนั้น
ตอนนี้เดินสายเขาเจ้ามาขายไป
บ่เดินสายทันละมาในอันพุ่นก็ทันละมาหมู่บ้านนี่ไปอยู่บ่ทันเห็น
อืมเลขธูปเป็นห้าห้าสองคันตัดได้ได้ห้าสองกับห้าห้าเด้เนาะแม่
แม่น
อุ้ยคือซื้อง่ายแต่เลขเบิ้ลบัดนี้พี่น้อง
ห้าสองสองห้านั่นดิ
แม่นห้าสองสองห้ากับห้าห้า
สามคู่ แต่ว่า
มักตัวใดมักห้าสองบ่แม่
มักห้าสองนั่นแหละ
อืม มืดเด้อมื้อนี้เปิดแฟลชเด้อมื้อนี้
หืม
ไม่เห็นแม่แจ้งปะเลย แสบตาบ่
เหลี่ยมตา
หันออก เนี่ยค่ะแม่จิต อือ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ เห็นจะ เออเห็นแล้ว งวดว่างหันเพิ่นจุดธูปได้หนึ่งศูนย์สี่ บ่ได้ซื้องวดนี้ของใจ
จุดไหม
จุดต่องวดได้ห้าห้าสองนะคะเพิ่นก็ว่าให้ตัดห้าห้ากับห้าสองสองห้าแต่ว่าตัวเพิ่นมักจริงๆมักห้าสองเด้อค่ะ
จุดตรง
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยค่ะ คันแม่นเพิ่นมาขายลอตเตอรี่นี่ก็สิเอาตัวนี้แม่นบ่แม่ แต่ว่าบ่ทันได้ฝันต่องวดนะคะ
งวดนี้ฝันแล้ว ฝันอยู่งวดนี้
ฝันมาจั่งใด
ฝันว่าอัน คือคือไปอันตลาดกลางดงนี่แหละอยู่ในฝันน่ะ
ค่ะ
ไปล้างถ้วยให้แม่ยายสำ
ค่ะ
ล้างบัดได้ก็เป็นหน่วยบักม่วง
ค่ะ
ซ้ำก็ใส่ดีดอกล้างบัดได้ก็เป็นล้างหน่วยบักม่วงให้เล่า ก็เลยก็ไม่ได้ใส่ใจดอกว่าล้างบักม่วงหรือหยังก็ไม่ได้ใส่ใจว่าล้างถ้วยล้างซ้ำนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นหน่วยบักม่วง มีแต่หน่วยใหญ่ๆหน่วยบักม่วงน่ะก็เลย
อืม สุกบ่
สุก เพียรุ่นเพีย
อื
ก็เลยเอาว่าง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 ใส่กระมังไว้แล้วแล้วก็เลยลุกมา
ม ค่ะ
ลุกมาแล้วก็เลยว่า ลูกชายลูกชายเลยไปก็อยู่น้ำกัน
ค่ะ
พอดีแม่คือมีลูกน้อยนี่ล่ะ ก็เลยว่า ละเอาน้องให้มากินนมแนวสั่น อันส่งนมให้น้องเขากินแน่วางสิบ่ได้ว่าเอาน้องมากินนม
อืม ค่ะ
บัดนี้มันก็เลยอุ้มเอาน้อง
จ้า
มันอุ้มใส่ทั้งหน้าไปนี่ล่ะ
ค่ะ
อุ้มใส่ทั้งหน้าไป บัดที่นี่คนอื่นก็หลายอยู่ดิ เพราะงั้นอันนั้นจักไปเว้าอีหยังให้แม่บ่นี่ แม่เลยสูน
ค่ะ
แม่เลยว่าเอ้า รู้จักว่าคนมันมีศักดิ์ศรีดีว่าซั่นเว้าให้วันขวนแม่นะว่า
จ้าจ้า
เว้าแบบนี้มันหมิ่นประมาทกันอย่าเว้าจักเที่ยเฒ่าสุคนหัวงอกสุคนแล้วว่าซั่นเว้าให้อีอีตาน่ะ
อืม
ธรรมดาเลยบ่เคยฝันเห็นลาวจักเทื่อเลย บัดนี้เล่าก็หนาลาเบิดให้แม่เว้าแบบนั้นนะคะ
อืม
ที่หน้าที่หลังจะเว้าแบบนี้จักเทื่อรู้จักบ่มันมินศักดิ์ศรีกันว่าซั่น
ค่ะ
จักเขาเว้าหยังให้ผิดตับเจ้าของหลาย
ค่ะ
ว่าเขามินศักดิ์ศรีอิหยังเหยียบยามศักดิ์ศรีอิหยังละเว้าออกมาบัดนี้
ค่ะ
อีตานั่นย่านเป็นหนาลาเห็นแม่เว้าแบบนั้น
อืม แล้วแม่ตีว่าจั่งใดค่ะ
แม่ก็ตีศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
แม่
อันนี้
ห้าหนึ่งหกกับศูนย์หนึ่งหก
อันนี้เลขธูป อันนี้เลขฝันเนาะ ห้าหนึ่งหก
กับศูนย์หนึ่งหก
กับศูนย์หนึ่งหก อันนี้เลขฝัน มีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นที่ก็ไปก็มาเนี่ยเลขหกหนึ่งหนึ่งหก
อืม ห้าหนึ่งหกกับศูนย์หนึ่งหกเป็นเลขฝัน เลขธูปเป็นห้าห้าสองนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย อุ้ยอากาศร้อนปานเดือนห้าเนาะแม่เนาะ
อันนี้ยังค่าอยู่ที่มือนึงแม่แม่ออกห้อนเกือบตาย
เฮ็ดจั่งใดอยู่
เอาน้ำมาแช่แช่ตีนไว้บัดนี้ก็
อืม
ไปอาบน้ำแล้วก็เปิดพัดลมใส่เฮ็ดจังไดก็บ่เย็นกะวี่
เป็นอันนี้เป็นอันนี้กินกินน้ำเย็นบ่ได้เนาะแม่เนาะ
ก็กินได้อยู่คันฮ้อนมากคักๆแต่ว่ามันบ่ได้ฮ้อนแบบว่าฮ้อนอยากกระหายน้ำดิมันฮ้อนในร่างกายแบบว่า
จ้า
อันยาเขาที่เขาข้างไว้นี่มันสิ
อื
พิษมันออกมาคือใดแล้วมันมาปะทะกันกับแสงแดดนั่นเดียว
มจ้า จ้า
มันก็เลยว่าฮ้อนตอนยามมื้อแลงนี่ล่ะเกือบตาย
อืม
บาดนี้ก็เลยว่ามันก็บ่ได้เป็นซุมื้อดอกมันโดนๆนี่เป็นเทื่อนึงยังพอเทื่อนึงออกฮ้อนออกร้นนั่นน่ะ
กินยามากๆ กินข้าวได้ปกติอยู่แม่นบ่แม่
กินได้ปกติก็
แม่
ยามันก็เป็นยาวิตามินซื่อๆมันหน่อย
จ้าบางคนมันก็จะบ่รู้นะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้แล้ว
ทางช่องเราอาจจะมีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าแม่จิตรเพิ่นเป็นคนที่
เป็นผู้ป่วย
เอ่อ <laughs> เพิ่นเป็นโรคผู้ป่วยนะคะ
เป็นผู้ป่วยเป็นโรค
เป็นโรคมะเร็งเพิ่นก็ตัดนมไปแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็แข็งแรงอยู่นนทิยาถึงมาจะเป็นสะพานบุญให้นะคะ บางครั้งเพิ่นก็บอกเลขแต่ก่อนนี่ก็ถือหกงวดเจ็ดงวดซ้อนประจำนะคะพักหลังนี่ก็ห่างแน่นะคะ
โอ้ยก็อยากให้เอฟ ซี ถือนำอยู่นั่นล่ะ
นะคะ
เฮ็ดจังใดเจ้าของฝันบ่แม่นล่ะก็เลยบ่นั่น
ค่ะ
จักละห้างวดนี้ฮะมันมา
เนาะแม่เนาะงวดว่าหันก็ยังมาอยู่แม่ก็บ่ได้เอาเนาะที่ไว้ก็ยังถือลอตเตอรี่อยู่
จ้า ก็ ว่า ฝันบ่เข้าโดนแล้วก็เลยบ่เชื่อความฝันเจ้าของก็เลยบ่ใส่ใจ
ค่ะ ค่ะ อ้าวสรุปว่าในคลิปนี้มีทั้งเลขธูปมีทั้งเลขฝันเด้อค่ะ
ศูนย์สี่นั่น
เลขธูปนี่จะเป็นห้าห้าสองนะคะ ภาพมันขาว ห้าห้าสองตัดให้ห้าห้ากับห้าสองสองห้าเลขความฝันเนี่ยเป็นห้าหนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกนะคะ ตัด ตัดกสิตัดได้อยู่ห้าหนึ่งหนึ่งหกนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแม่จิตเด้อค่ะ พ่อพ่อเวหันได้มาแมันบ่
โอ้ยคำพอเลยมัน
ป้าเพิ่นไปเกี่ยวหญ้าแนวใดเพิ่นเห็น
มันไปเอาหญ้าวังคำคำนี่แม่แล้ว
เห็นหุงอยู่บ่แม่
จักเราบ่มันเล่าโค้มไปน้ำอยู่ติ
ไม่อย่าบอกเด้อว่าไต่โคมเกี่ยวหญ้ามาให้งัวนี่
เราไปเห็นไว้แล้วมันสะอ่อนตัวเจียวข้าวเดียวมันก็ได้เต็มโซ่
อื ม บ้านหลังนี้มีแต่คนขยันเด้อค่ะแม่จิตก็ขยันพ่อเวก็ขยันเลิกงานมามาเกี่ยวหญ้าให้งัวอีกช่วงนี้เพิ่นว่างัวบ่แพงมันบ่บ่มีราคาก็ก็ต้องเลี้ยงไว้ก่อนถ้าขายก็ขาดทุนนะคะ
ขายแต่ซ้ำนั่นแต่ซ้ำขายเล่นทิมซื่อๆเขาก็เสียดายของของเฮา
แม่นค่ะก็ต้องเลี้ยงดึงดึงเกมไว้นะแม่นะ
แม่นดึงไว้
อ้าวขอบคุณแม่จิตหลายๆเด้อค่ะ
เมื่อยก็อดเอา
ที่แบ่งปันวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีให้แม่จิตโชคดีอีกเด้อค่ะ
จ้า
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นั่นล่ะ
ซื้อเรื่อยตั้งใจ
เพื่อถือสามตัวท้ายเพื่อถืออ่าซื้อสองตัวเพื่อไปถือรางวัลที่สองคือเพิ่น
แม่ว่าความฝันท่านก็ปิดกล้องไป พ่อเวลาไป
พอแล้วสิฟันยังอีก
อันเดียวนั่นละเว้าท่านเลยจบ
กะกันยังลงเลขตัวนี้มันบ่แม่
แต่ว่าเรียกตัวเดียวนะแต่ว่าสิเล่าเรื่องความฝันให้ฟังให้มันจบ
เอาว้าวว้าวว้าว
ปิดโลดกล้องบ่ต้องเข้ากล้องดอก
ไทยมุง ไทยมุงขายอย่างเนาะค่ะ ไทยมุงไทยมุงขังร้อย สดจากบ่อ
เฮ็ดจังไดบัดที่นี้ เขาสิไปหาซื้อน้ำแข็งใสเดี๋ยวนี้
โลละสองร้อย
ปัญหามันเฮาสิไปซื้อน้ำแข็งใสรถน้ำแข็งใส เพิ่นขายน้ำแข็งอยู่